สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักค้า สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ใช้คำว่านักค้านะครับ <laughs> ก็คง เรียกว่านักค้าก็คือเป็นคนขายนะครับ คนขายซื้อมาขายไปนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยราคามันจะอยู่ที่ ตามดาแล้วจะอยู่ที่แปดสิบบาทนะครับ แต่ปัจจุบันเนี้ยปัญหาคือ มันไม่ใช่แปดสิบบาทจริงนะครับ หลายคนก็คงรู้อยู่แล้ว ไม่ไม่ต้องไปเถียงนะ <laughs> ผมก็ไม่อยากเถียงนะครับ เพราะถ้าถ้าเราเถียงเขาแล้วเรา อะไรล่ะ เขาเยอะกว่า <laughs> เราก็ต้องแพ้เขาทุกทีนะครับ <laughs> นะ เพราะฉะนั้นสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ราคาแปดสิบบาทที่ ขายอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นอะไรที่ลำบากในการค้นหาสำหรับคนซื้อนะครับ สำหรับคนซื้อ แล้วคนซื้อบางคนเขาก็ต้องการ เอาหลายๆใบเลขเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยคิดว่าอ๋อมันเป็นเรื่องยากพอสมควรเลยนะครับ อันนั้นมันจะมีค่าบริการปนไปด้วย นะครับที่ถ้าเกิดว่าเขียนค่าบริการไว้บนแผงแล้ว จำได้ไหมค่าบริการยี่สิบบาทนี่โดนตีตายเลย <laughs> นะครับ มันก็ ไม่ยอมลงสักทีนะครับ ไม่ยอมลงสักที ครั้งหนึ่งเมื่อปลายปีที่แล้วจำได้นะครับ ที่บอกว่าจะมีการลงทะเบียนผู้ ค้ารายใหม่เพิ่มขึ้นแสนรายนะครับ แต่ปรากฏว่าก็เงียบไป กลายเป็น เป็น จี แอล โอ Official Seller เกิดขึ้นมาแทนนะครับ ก็คือเป็น เขาจะเปิดร้าน ให้ให้เปิดร้านจากคนเดิมที่ลงทะเบียนไปแล้วนะครับ ที่ลงทะเบียนไว้แล้วเนี่ย จะเปิดให้ จะเปิดร้านแปดสิบบาทให้นะไม่ไม่ใช่เปิดให้นะคงให้เฉพาะ ไอ้ป้ายอันเดียวนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็จะเป็น จะให้ซื้อได้ยี่สิบห้าเล่มนะครับยี่สิบห้าเล่ม นะครับแต่ยี่สิบห้าเล่มนี้ต้อง ต้องมีเงินค้ำประกัน สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยและและจึงจะ ยอมให้เป็น จี แอล โอ Official Seller ก็คือเป็นตัวแทนขายของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ขายที่แปดสิบบาท มีกล้อง จ้องด้วยนะครับ <laughs> ต้องมีกล้อง จ้องไว้ตลอดเวลาด้วยนะครับ เอาไว้เช็คนะครับ เพราะฉะนั้น มองดู นอกจากใครที่จะทำเป็นร้านจริงๆแล้วผมว่ามองไม่ออกเลยว่าจะมีคนทำนะครับ ใครทำใครเจอร้านซึ่งเป็น จี แอล Official Seller ถ่ายรูปมาแบ่งกันดูบ้างนะครับอยากเห็นจริงๆว่าเขามีมี มีเกิดขึ้นมาบ้างหรือยังนะครับตอนนี้น่าจะเป็นที่กรุงเทพกับที่นนทบุรีนะครับ แต่จะเป็นแค่เขตละหรืออำเภอละที่เองนะครับ แล้วก็ต้องมีการลงทุนพอสมควรทีเดียวนะครับ ผมยังไม่ค่อยเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นได้ นะครับ นั่นคือวิธีการที่จะทำให้ ราคาลดลงนะครับและให้เหลือแปดสิบให้ได้นั่นเองนะครับก็คือบังคับหาที่บังคับขายหนึ่งคนนะครับหนึ่งคนในแต่ละอำเภอ ผมว่าไปบังคับคนที่ ที่เขาลงทะเบียนไว้แล้วด้วยนั่นยิ่งยากใหญ่เลยนะครับ ผมผมคิดว่าถ้าเกิดว่า ให้ลงเอาคนใหม่ที่ยังไม่ลงทะเบียนให้เปิดสิครับ ก็น่าจะมีคนบวกลบคูณหารแล้วเข้ามาเล่นถูกไหมครับ เข้ามาเล่นในกิจกรรมที่ กองสลากคิดว่าน่าจะช่วย ดึงราคาให้ลงมาได้นะครับดึงราคาให้ลงนะครับ ผมก็ยังมองไม่เห็นว่า จะประสบความสำเร็จขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ ผู้บริหารก็กำลังนี่เดือนมีนานี่ยัง ยังไม่ทราบผลนะครับที่ใครจะเป็นมาเป็นผอ.กองสลาก นะครับก็ยังไม่ทราบกันนะครับ ก็ อะไรล่ะเดี๋ยวผอ.ใหม่ก็มาความคิดใหม่ๆก็อาจจะมีมาบ้างนะครับ แต่ยัง สำหรับผมนะมองดูว่าถ้าตลาดเป็นของผู้ ตลาดจะเป็นของผู้ขายแบบนี้นะครับเขาเขาก็กดราคาอ่าไม่ใช่กดราคาแต่เพิ่มราคาเองได้นะครับ ตำรวจเข้ามามาเล่นด้วยเหรอครับ ตำรวจก็ไม่เคยอยากไม่เคยไม่ไม่เห็นตำรวจมาเล่นด้วยนะนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้ากองสลากไม่ไม่ได้มีตำรวจตำรวจกองสลากเองไม่มีทาง นะครับ กองสลากต้องออกต้องมีตำรวจเองครับแล้วจะได้จับคนขายเกินราคา <laughs> สมัยก่อนมันมีตำรวจแล้วนะตำรวจดับเพลิงใช่ไหม <laughs> ตอนนี้เราจะมีตำรวจหวย <laughs> น่าจะดีนะครับ ความจะมีโอกาสที่จะเออไปตรวจจริงๆให้เห็นบ้างนะครับแต่ตำรวจที่เขามีงาน เอ่อเยอะแยะอยู่แล้วจะไปฝากงานก็เพิ่มแต่ผมมองไม่เห็นทางนะครับ ไม่มีทางเลยนะครับ <laughs> เออนั่นคือ ยังมองไม่เห็นวิธีการที่จะทำไงถึงราคาจะของ ของสลากจะลดลงให้เหลือแปดสิบบาทได้นะครับ วันนี้มามาคุยเรื่องทำอย่างไรจึงจะทำให้ราคาสลากลดลงแปดสิบบาทให้ได้นะครับ วิธีการไม่ยากเลยครับ ถ้าฟังผมให้จบ นะครับต้องฟังผมให้จบ นะครับ เพราะว่า ทำทำคลิปเรื่องกองสลากมาเนี่ย ทำคลิปเรื่องกองสลากมาเนี่ยทราบไหมครับคลิปเรื่องการกองสลากและคลิปเรื่องการสอนเนี่ยที่ผมทำมาเนี่ย คลิปเรื่อง เกี่ยวกับกองสลากจะมีคนดูมากกว่าคลิปเรื่องการสอนนะครับสังเกตดูนะฮะเนี่ย วิธีจองลอตเตอรี่ให้ได้นะนี่ห้าหมื่นนะครับแต่อันที่สองดูครับ เตรียมตัวลง เป็นเอ่อเป็นผู้ค้ารายใหม่นะซื้อจองนะครับห้าสามหมื่นกว่านะครับ นี่คือ เรื่องเรื่องราวที่ น่าจะเป็นตัวชี้ได้ว่า คนที่สนใจในปัจจุบันเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการซื้อขาย นะครับการการซื้อสลากมาขายนะครับ เพราะว่าการขายสลากในปัจจุบันนั้นมันจะมีอยู่สองกลุ่มถูกไหมครับ ก็คือกลุ่มที่มีโควต้า ใช้คำว่าโควต้าอ่าโควต้าอยู่แล้วคนที่มีโควต้าอยู่แล้วก็คือคนที่ไปรับที่ศาลากลางหรือคลังจังหวัดถูกไหมครับ กับคนที่มี ลงทะเบียนแล้วซื้อกับผ่านธนาคารกรุงไทยนะครับ ซึ่งมีอยู่ประมาณ แสนแสนห้านะครับมีประมาณแสนห้าหมื่นคนประมาณนะครับผมใช้คำว่าประมาณแสนห้าหมื่นคนนะครับ ลงทะเบียนมา สี่ห้าปีแล้วนะครับสี่ห้าปีแล้วนะครับ สมัยก่อนนั้นก็ แสนห้าก็ถือว่าเยอะนะครับถือว่าเยอะแต่ปัจจุบันเนี่ยแสนห้าเนี่ยถือว่าน้อยแล้วนะครับ เมื่อ เมื่อวันที่ เมื่อวันที่ มีการลง มีการจองลอตเตอรี่นะครับ ทางกองสลากเนี่ยได้บอกได้ส่งข้อความบอกว่า มีคน เตรียมตัวเพื่อจองนะครับจากแสนห้านะครับมีคนเตรียมตัวเตรียมตัวเพื่อจอง เขาทราบจากการที่มีการเติมเงินเข้าบัญชีนะครับเติมเงินเข้าบัญชี ในวันก่อนก่อนที่มีการจองหวยหรือซื้อหวยเนี่ยซื้อลอตเตอรี่เนี่ยเขา เขามองว่ามีการเติมเงินไว้ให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 ้มี จำนวนเงินนะรวม เกินพอที่จะซื้อได้นะครับพอที่ซื้อได้คือ สามหมื่นห้าพันสองร้อยสิบ บาทอย่างน้อยนะครับ มีการเติมเงินไว้ เจ็ดหมื่น กว่าเองครับ เจ็ดหมื่น กว่ารายเองนะครับมีการเติมเงินไว้ เจ็ดหมื่น กว่ารายเองเพราะฉะนั้นอ่ะ หมื่นห้า ไอ้ไม่ใช่แสนห้า แสนห้าหมื่น กว่าคนซึ่งลงทะเบียนไว้นะครับมีคนเตรียมเตรียมเงินในบัญชีเพื่อลงไว้เพียง เจ็ดหมื่น กว่าก็คือครึ่งหนึ่งเท่านั้นเองนะครับพอครึ่งหนึ่งเท่านั้นเองเนี่ย การซื้อก็วันวันซื้อก็คงได้ประมาณเจ็ด เจ็ดหมื่นกว่าคนเองนะครับไม่เกินนั้นแน่นอนเพราะมีการเตรียมเงินในบัญชีไว้ไม่ไม่ได้มากมายอะไรนะครับไม่ไม่ได้ทั้งแสนห้าก็ไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้น ก็เลยมีความคิดว่า ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้ทำยังไงตลาดก็ไม่มีโอกาสที่จะมาเป็นของ ผู้ ผู้ซื้อแน่นอนนะครับเพราะว่า เพราะว่าคนคนขายน้อย คนขาย สลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยมีน้อยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่ที่ลงทะเบียนเนี่ยสมมติมีอยู่ เจ็ดหมื่น คนเนี่ยมันก็ไม่พออยู่แล้วนะครับแล้วทาง แล้วไปรับ อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งไปรับที่ศาลากลางหรือคลังจังหวัดเนี่ยนะครับก็มองดูว่า น่าจะลดลงเรื่อยๆนะครับเพราะว่ากลุ่มนั้นก็ ก็ เป็นคนที่อายุเริ่มเยอะแล้วนะครับ <laughs> มีการ มีการรับสมัครเพื่อ เพื่อไปแทนโควต้า แทนโควต้าในแต่ละจังหวัด บ่อยๆเลย คงได้ข่าวอยู่เรื่อยๆนะครับได้ข่าวอยู่เรื่อยๆแต่ว่ามีการลง ลงไว้แสนเอ้ยไม่ใช่แสนเนี่ย ร้อยคนอย่างเงี้ยนะลงไว้ร้อยคนปรากฏว่าเอา เอาชื่อไปใส่ ได้ประมาณเป็นหลักหลักหน่วยหลักหน่วยหลักหน่วยก็คือสองคนสามคนไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือเรียกไปรับ ให้เป็นให้ เป็นโควต้าได้นะครับแต่ว่าคนไปลงชนิด สี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นอะไรเงี้ยนะครับโอ้โหเป็นเรื่องที่ ใครจะต้องใครก็อยากที่จะมีเป็นโควต้าที่จะไปซื้อหวยได้นะครับไปรับหวยมาขายได้นะครับใครใครก็อยากจะได้ราคาซึ่งเป็นเจ็ดสิบ เจ็ดสิบบาทนิดๆนะครับก็คงมีสองกลุ่มเท่านั้นเองนะครับซึ่งที่จะอยู่ในพวกนี้ได้นะครับวิธีการอีก อย่างหนึ่งนะถ้าเกิดว่าทาง ทาง สำนักงานสลากกินแบ่งไม่ยอมลงทะเบียนเพิ่มเนี่ยถ้าลงทะเบียนเพิ่มแสนคนอย่างที่ อย่างที่มีข่าวออกมาเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่ามีการลงทะเบียนเพิ่มอีกแสนคนจะได้คนค่ะ คนค้าเข้ามาในระบบเนี่ยเป็นสอง สองแสนกว่านะครับแล้วก็เพิ่มหวย เพิ่ม สินค้าลงมาในตลาดคือมีการพิมพ์หวยมากขึ้นนะครับ ทุกงวดในปัจจุบันนี้มันจะมีอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยล้านใบถูกไหมฮะหนึ่งร้อยล้านใบก็คือหนึ่งล้านชุดนะครับหนึ่งล้านชุดคนที่จะมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งนะประมาณ ร้อยคนนะครับหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยชุดก็คือร้อยล้านชุดนะครับ ร้อยล้านใบโทษร้อยล้านใบเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพิ่มเพิ่มให้เต็มความสามารถในการพิมพ์เนี่ยความสามารถในการพิมพ์ปัจจุบันมันอยู่ที่สอง สองล้านใบนะครับสองล้านใบหรือหรือสองร้อย สองร้อยล้าน ใบนะครับสองร้อยล้านใบหรือสอง สองร้อยชุดนี่แหละสองร้อยชุดปัจจุบันมีอยู่แค่ร้อยชุดนะครับมีอยู่แค่ร้อยชุดหรือเก้าสิบเก้าชุดนั่นแหละ นะครับสังเกตดูนะครับสมมติ ที่รู้เรารู้จำนวนมาก็คือ อย่างเช่นคราวที่แล้วที่มีหวย ป้าภัยดังขึ้นมาใช่ไหมเราจะรู้จำนวนคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งนะฮะรวมแล้วเขาบอกเก้าสิบเก้าคน ก็แสดงว่ามีการพิมพ์ออกมาเพียงเก้าสิบเก้าชุดเท่านั้นเองนะครับ เก้าสิบเก้าล้านนะครับเก้าสิบเก้าล้านใบพูดเป็นใบนะครับพูดเป็นใบ หรือเก้าสิบเก้าเพราะชุดหนึ่งมันก็คือล้านหนึ่งล้านใบนะครับก็คือเก้าสิบเก้าล้านเท่านั้นเองนะครับถ้าเกิดเพิ่มออกมาเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีการลงทะเบียนแล้วก็ให้ห้าเล่มเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเพิ่มคนเข้ามาในระบบให้มากขึ้นเนี่ยก็จะมีการซื้อมากขึ้นนะครับคนซื้อ เอ่อ น่าจะอยู่แถวๆแสนห้าขึ้นไปเนี่ยถ้าแสนห้าขึ้นไปเกือบเกือบสองแสนเนี่ย เกือบเกือบสองแสนเนี่ยจะทำให้ตลาดเป็นของผู้ ผู้ซื้อเพราะว่าเพราะว่าสินค้าจะเต็มตลาดถูกไหมจะเต็มตลาด นะครับจะเต็มตลาด ทำให้ไม่มีทางที่จะ อะไรล่ะจะจะ เรียกราคาเกินจากที่พิมพ์ได้นะครับ ผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าเราเอ่อมีการลงทะเบียนเพิ่ม นะครับ หนึ่งถ้ามีการลงทะเบียนเพิ่มและมีการ ซื้อจองได้นะครับซื้อจองได้ จนเต็ม ความสามารถในการพิมพ์ของกองสลากเนี่ยผมว่า ตลาด ตีราคากลับมาแน่นอนนะครับหนึ่งนะครับหนึ่ง นะครับผมว่าถ้าเกิดว่าทำอย่างนี้ได้แน่นอนครับ อีกหนึ่งวิธีนะครับอีกหนึ่งวิธีถ้าเกิดว่ากองสลากยังไม่ยอม ยังไม่ยอมอ่าอะไรอ่ะยังยังไม่ยอมให้ลง ให้ลงทะเบียนผู้ค้าหน้าใหม่รายใหม่ ขึ้นอีกแสนรายเนี่ยนะครับซึ่งเรากำลังรอกันอยู่เนี่ย มียังมีวิธีอย่างที่สองนะครับมีวิธีอย่างที่สองวันนี้จะเสนอวิธีอย่างที่สองซึ่งความจริงแล้วเคยทำมาแล้ว คงพอจำได้ครับก็คือเพิ่มปริมาณการจองครับ ตามธรรมดาปัจจุบันเนี่ยจองให้ได้แค่คนละห้าเล่มถูกไหม ให้แค่แค่คนละห้าเล่มห้าร้อยใบนะครับ บางคนเขามีความสามารถในการขายมากกว่านั้นครับ หรือว่ามีญาติมีพี่น้องซึ่งอยากจะค้า สลากกินแบ่งด้วยกันเนี่ย นะครับถ้ามีญาติมีพี่น้องมีเพื่อนซึ่งเขาอยากจะค้าเนี่ย ก็น่าจะเปิดให้เขาค้าถูกไหมครับไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ให้คนเดิมนี่แหละ นะครับแต่ซื้อผ่านคนเดิมนี่แหละนะครับวิธีการก็คือเพิ่มปริมาณในการจัดซื้อครับ อย่างที่สองนะครับแบบนี้ผมกำลังพูดอย่างที่เราก็คือ ไม่ใช่ให้ซื้อแค่ห้าเล่มครับ จำนวนใส่ได้เลยครับสิบเล่มสิบห้าเล่มยี่สิบเล่มแล้วแต่ครับจะซื้อกี่เล่มก็ได้ครับ นะเพราะฉะนั้น เอาตอนจองตอนจองนะใส่ปริมาณเข้าไปแล้วเตรียมเงินไว้เองให้พอถูกไหมครับเตรียมเงินให้พอและเสร็จแล้วก็รู้อยู่ตัวเองว่าจะจองกี่เล่ม ก็จองด้วยระบบปกตินี่แหละนะครับแต่ว่าเพิ่ม เพิ่มจำนวนในการจองให้ได้มากขึ้นนะครับอาจจะเป็นสิบเล่มสิบห้าเล่มยี่สิบเล่มนะครับถ้าเกิดมีใช้คำว่าบริวารใช่ไหม <laughs> ผม ผมขอใช้คำว่าบริวารเหมือนกับที่เขา อะไรนะกองสลากเขาใช้นะครับที่ตอนที่รับสมัคร จี แอล โอ Official Seller นะครับเพราะว่ามีบริวารในการค้าด้วยนะครับก็คือมีคนขายที่อยู่ใน control ของเขาด้วยนะครับก็คือ จะต้องมีมีคนขายได้นะครับก็คือมีคนช่วยเยอะๆนั่นเองนะครับแต่นี้ถ้าเกิดว่าเพิ่มปริมาณในการซื้อลอตเตอรี่มาขายได้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ เราจะขายได้ในราคาต้นราคาที่เขากำหนดแล้วล่ะนะครับก็คงไม่มีใครที่ซื้อมาเยอะๆแล้วยังมาขายแพงคนก็คนก็คงไม่ซื้อถูกไหมครับ คนก็คงไม่ซื้อ นะครับคนก็คงไม่ซื้อแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้น โอกาสในการในการทำตลาดให้มัน ให้มันอะไรล่ะเป็นของที่ สินค้าพอดีกับตลาดที่แท้จริงอ่ะ ก็ต้องอยู่ที่ ปริมาณในการซื้อซื้อมาได้ครบจำนวนที่ต้องการขายออกไป ถูกไหมฮะ ซื้อมาได้ครบจำนวนพอจำนวนที่ต้องการขายออกไปวิธีการก็คือ กองสลากมีหน้าที่แค่ แค่ พิมพ์ออกมาครบให้ครบตามที่สั่ง นะครับครบตามที่สั่งแล้วเสร็จแล้วก็ อะไรอ่ะก็คนซื้อก็ซื้อไปในจำนวนที่ตัวเองคิดว่าขายได้ นะครับ ซื้อไปในจำนวนที่ตัวเองขายได้และขายหมดต้องขายหมดอย่าลืมนะฮะสินค้านี่เป็นสินค้าซื้อขาด คนแบกความเสี่ยงคือคนคนขายนะครับคนขาย กองสลากไม่มีความเสี่ยงใดๆไม่ต้องไปกังวลเลยนะครับว่า ว่าเอ่ออะไรอ่ะว่า จะขายจะมีการขายเกินไปไม่ต้องกังวลครับเพราะกองสลากไม่ได้ออกเงินซื้อ <laughs> กองสลากมีหน้าที่พิมพ์ออกขายเท่านั้นเองว่าขายขายก็เป็นการขายเงินสดด้วยซ้ำ นะครับเพราะว่าซื้อเอ่อซื้อผ่านสำนักงานเอ่อ ซื้อผ่านธนาคารกรุงไทยแล้วเนี่ย เงินจากบัญชีหักเข้ากองสลากไปแล้วครับยังไม่ทันพิมพ์เลย <laughs> ยังไม่ทันพิมพ์เลยนะครับเพราะฉะนั้น ผมว่าถ้าไม่ลงทะเบียน ถ้าไม่ลงทะเบียนเพิ่มอีกแสนรายนะครับ นะก็ควรจะเพิ่มปริมาณในการซื้อในการซื้อ จำนวนเล่มของสลากกินแบ่งรัฐบาลให้ได้ตามที่ ผู้ผู้ลงทะเบียนซื้อต้องเอ่อซื้อเนี่ยต้องการได้นะครับก็คือปรับนิดเดียวปรับให้มีการ เข้าไปจองซื้อแล้วมีการบอกได้ว่าจะเอากี่เล่ม นะครับห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า ถ้ายี่สิบห้าก็เท่าเท่ากับ จี แอล โอ Official Seller แล้วถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น วันนี้ วันนี้ก็มาบอกว่าทำอย่างไรทำอย่างไรสลากกินแบ่งรัฐบาลจึงจะ อยู่ที่ราคา แปดสิบ บาททันทีนะครับก็คือหนึ่งลงทะเบียนเพิ่ม สองไม่ลงทะเบียนเพิ่มแต่ว่าเวลาซื้อให้เพิ่มปริมาณการ ปริมาณจำนวนนะครับเพิ่มจำนวนการซื้อได้นะครับไม่ใช่บังคับไว้ที่ห้าเล่มเหมือนในปัจจุบัน นะครับถ้าเกิดว่ามีอย่างนี้ขึ้นมาได้พวก ก็จะมีการซื้อที่ ตามจำนวนของผู้คนที่ต้องการขายนะครับคนขายคนขายก็ต้องคิดว่าตัวเองขายได้หมดแล้ว คนขายก็ต้องมีหน้าที่ไปหาคนซื้อเองนะครับเพราะฉะนั้นราคาน่าจะอยู่ที่แปดสิบบาทแน่นอน นะครับ นะครับนี่เป็นวิธีสองวิธีซึ่ง ซึ่ง คิดว่าวันนี้มาต่อยอดความคิดหลังจากที่ผมมองดูว่า เออทำไมไม่ลงทำไมไม่ลงสักทีนะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณใบละร้อยนะครับใบละร้อยแต่ ยังดีกว่าสมัยก่อนจำได้นะครับสมัยก่อนนะร้อยยี่สิบยังมีเลยนะครับ นะก่อนที่ ก่อนที่จะมีการ ลงทะเบียนกันนะครับแต่ก่อนโอ้โหร้อยยี่สิบบาทนะครับไม่ใช่น้อยนะครับ นะวันนี้ก็มาเสนอความคิดครับ หวยจะแปดสิบบาทได้ต่อเมื่อหนึ่งเพิ่มปริมาณผู้ขายนะครับก็คือมีการลงทะเบียนเพิ่ม อีกแสนรายหรือสองครับไม่ลงทะเบียนเพิ่มแต่เพิ่มปริมาณ สินค้าเข้าไปในตลาดได้ก็คือการเพิ่มปริมาณการ จำนวนเล่มในการจองได้นะครับในการจองได้ว่า ต้องการห้าเล่มสิบเล่มสิบห้าเล่มยี่สิบเล่มยี่สิบห้าเล่มนะครับ ก็หน้าที่ หน้าที่ในการจองก็เป็นของผู้ขายหน้าที่ในการ หาสลากพิมพ์สลากก็เป็นหน้าที่แค่ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสำนักงานสลากไม่ไม่มี ไม่มีความเสี่ยงใดๆอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเพียงแต่เอาเอาการค้าเอาเอาปริมาณสินค้าออกมาตามที่มีการสั่งซื้อเท่านั้นเอง นะครับวันนี้มาเสนอความคิดเรื่องทำอย่างไรจึงจะแปดสิบบาทนะครับนะครับก็มี สองวิธีเท่าที่คิดได้ตอนนี้นะครับก็คิดจาก คิดจากเงื่อนไขซึ่งกองสลากตั้งไว้ทั้งหมดนะครับ ก็ หวังว่าเพื่อนๆคงมาแบ่งปันความคิดกันนะครับในคอมเมนต์ข้างล่าง ของ YouTube คลิปนี้ด้วยนะครับว่า มีความคิดอะไรเพิ่มเติมมากกว่าที่ผมคิดได้ตอนนี้บ้างนะครับใส่กันมาได้เยอะๆครับมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ คิดว่าทำไงมันถึงจะลดลงได้อ่ามาอยู่ที่แปดสิบบาทให้ได้จริงนะครับ ผมนึกได้สองอย่างแค่นี้ก่อนแล้ววันหลังนึกได้เพิ่มเติมหรือว่าอาหารของเพื่อนเพื่อน ก็เขียนให้เพิ่มแล้วผมจะมาสรุปให้ฟัง โอเค วันนี้ คงเท่านี้ก่อนนะครับร่ำรวยร่ำรวยทุกคนครับขายหวยให้หมดวันนี้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ